อ้าวเกิดอะไรครับ ตอนนี้ ระทึกมาก ฝูงควายครับผม ตื่นช้างครับ ฝูงควายตื่นช้างครับผม ตื่นช้างครับ ฝูงวัวก็กำลังจะมา วัวกล้ามาหรือเปล่าครับนี่ ช้างกับวัวปะทะกันครับผม เราจะไปยังไงครับ เกิดอะไรครับทีนี้ เอิ้นไปเลยครับ เอิ้นไปเลย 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 บางคนตั้งหน้าใส่เลยครับผม บอกกล้ามา มาลูกหลานมาเร็วมาเร็ว บ่ยานบ่ยานบ่ยานเร็ว มาลูกหลานมาเร็วมาเร็ว เออ ไปลูกหลานไปไปไป สร้างเข้ามา ทักทายนำ
นี่ก็ ตอนเช้านะครับสายๆ ก็จะทำการเส้นประกำนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ
สวัสดีครับ
เลย
อาจารย์ใหญ่ น่าอยู่กันบองเราสตูน่าขี้อยู่
สาธุสาธุสาธุเด้อสบัดสมาเด้อเนี่ยครูบาอาจารย์เด้อเนี่ยพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเทาพระครูมอหลวง กำลวงอาเจียงมอสดำมอเจียงมอครับพิธีแป๊บนึง สาธุเด้อครูบาอาจารย์เด้อเนี่ยพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์เด้อเนี่ยบารมีพุทธศาสนาเด้อเนี่ยเจ้าแพรงามเด้อเนี่ยมาประตุในคนนอนครูบาอาจารย์เด้อเนี่ย สมชาก่อนชาเจ้าเด้อแลบุญตรปลอดภัยโชคดีมีชัยเด้อเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อมาเจ้ามาหมักมามามาสมมามิวมาเธอมาเจียงกำลังเจียงจักจักเด้อเนี่ยสมสาเด้อ ปลุกเสกวัตถุมงคลเด้อเนี่ย เป็นตาพยาพุทธสารกับรายงามเด้อเนี่ยเป็นจะเป็นเตยเด้อแถวขัดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองเด้ออิติบูชาจากพระราชาสวัสดิ์เนหารังสมมาสัมพุทธมมายาตรายามดีวันชัยมังคีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ มาเย้ เก็บเร็ว
เทปเข้ามาอีกครับ
ครับผมโอ้ย เก็บ เก็บเลยเก็บมาดูมา เขาครับเลยครับสวยครับพวกเขาลง ครับเลยเสียง เสียง
กินอยู่กินอยู่
สวยงาม นี่
มาหาครับเนี่ย
ครับผมมาหาได้อยู่ครับผม
มาเส้นสร้างมารออยู่ บ่เพิ่นบ่ได้มาเส้นนี้มาเส้นที่บ่เรื่องครับ เพิ่นขึ้นมานี่ มันขึ้นเขามันสร้างสองตัวมันโยกแง่ครับ มันอันตรายครับ ครับเพิ่นเลยมาผู้เลี้ยงเหมือนครับน้องละค่ำกับมาที่บ่เลี้ยงมานี่ครับ
ขอบคุณอาหารช้างครับผม เอาไปให้เลยครับให้ลูกให้หลานเบิ้งสร้าง
เขาใกล้ได้อยู่แม่นว่าจ้ะตัวนี้
ได้อยู่ครับทั้งสองเชือกเลยครับเขาไปถ่ายได้อยู่
เอ้ย
ตัวกล้อง เอาไปให้เลยย่ายให้เลย มาให้ย่างมันนำผมนี่
มามาโอ้ยยายย่าน
มาครับ
เมื่อกี้เพิ่นพายายรอด
ไปเลยครับเฮ้า
เอาลูกเอา เอาลูก ถึงพ่อลูกถึงบ่
ถึง พลายงามนะครับผม อันไหนครับ
แตะได้ไหมครับ
โยนไหนเลยครับผม ขอบคุณอาหารช้างครับ
นะครับได้อภิบาลคุ้มครองรักษา
ครับ ตอนนี้ก็
พี่น้องเราทุกคนได้ประสบความสุขความเจริญนะครับ
จะเริ่มขบวนแห่แล้วนะครับผม
ในการเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้อย่างทั่วถึงนะครับ คุณแม่ขาวคุณแม่ชีเรานะครับ อย่าลืมถือผ้าไตรนะครับ
ทีมมงคลก็เข้ามาแล้วนะครับ
ถือผ้าไตรเข้าร่วมในขบวน ก็ขออนุญาตเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่สามว่า ลำดับขบวนของเราเป็นดังนี้นะครับ หนึ่งขบวนที่หนึ่งก็ธงชาตินะครับ
คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ตอนนี้
สี่คนถือนะครับ ติดตามด้วยขบวนที่สองก็ช้างนะครับขบวนช้าง ขบวนที่สามก็เป็นรถบุพชาติแห่พระพุทธนะครับ แห่พระพุทธนะครับรถบุพชาติที่ประดับประดาได้สวยงามมาก นะครับลำดับที่สี่ก็เป็นรถ นะครับ เป็นรถ นำพระสงฆ์นะครับนำพระสงฆ์ ลำดับที่ห้าก็เป็นแม่ชีแม่ขาวเรานี่แหละครับถือผ้าไตร14ท่านนะครับ
สวยงามครับ ยาวไปครับ ตอนนี้ 400 ท่านครับ โมทนาบุญครับ อ้าว ตอนนี้ก็เตรียมอาหารขึ้นรถแล้วครับผม พร้อมเดินทางกลับบ้านครับ มา มา มางามมา ไล่ขึ้นเลย สองตัวเลย ไล่ขึ้นพร้อมกันเลย มา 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 ขึ้นพร้อมกันสิ เป็นยังไงอ่ะ มา มา ขึ้นรถทีเดียวพร้อมกันเฮ้า เดี๋ยวเราขึ้นพร้อมกันเลย ขึ้นรถพร้อมกันเลย เอา เอา เออ เฮานิ่ง เขาแม่เบือกลำ เราดูไฮดรอลิกทนไหม ขนาดไหน เอา ไป เผื่อบางคนเขายก เออ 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 โอ้ ไม่มียุบเลยเนาะ เออ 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 โอเคครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้ อ้าว วันนี้ก็จะขอปิดคลิปก่อนนะครับ เดินทางกลับบ้าน Go to สุรินทร์หมู่บ้านช้างครับผม ทีมงาน SRITHAPTHAI ของเรานะครับ ขอบคุณพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผมในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ บ๊ายบาย
<laughs>